มา นี่ครับ มาหาหกคู่ นี่ที่นี่ก็งามกันด้วยนี่ นี่ไง เอาได้ห้อย สามสีครับ สีขาว สีนี่งาม ที่เรียกว่าเกือบพลาสติกนะ สีขาวมีคู่เดียว ไปการอยู่ดิ อาชีพนี้เดี๋ยวไว้แล้ว ไว้ใส่ มันงามดี เบื่อแล้วพวกนี้ มันหนาโพดมากว่า
สีชมพู สีแดง
สีแดง เนาะ นี่บ่
คือก็หมดเลย
เพราะว่าเฮาเกือบเฮาขาดแคลน
มันก็สิบ่ค่อยหลงไผว่าหมดเลยนะ ว่าแล้ว
ตัว เอ้า เนี่ยไก่กับไอ้สิบครับ นี่ คนละคู่ครับ อ่ะ ในการอยู่ดอก หาเสื้อหน่อย ที่หนึ่งงามเลย จะสีขาวอ่ะ จะเห็น เคยเห็นเนี่ย ใส่ซะแล้ว
เสื้อเดียวก็ได้เนาะ
เออ เนาะ บ่ใส่
มันเป็นสี
นี่ นี่ เอาเลย
มันลักษณะนี้ นี่ว่ามันแหลมเลย
ขี้แก่มันติ
มันขันอยู่ขี้มันก็มี
ขันน้ำนะมันติ น้ำยามัน
มันขี้มันเขาขันอยู่
อันนี้กินดิบบ่ ลงไปแล้ว ต้องใส่ว่าน้ำ ใส่แบบ ตอนย่างกันไปแล้ว คนมือละหอย อร่อยไหม เอามา เออ มาเลย มา มาครับ มา ข้าว ข้าว น้ำดีแซ่บดีนัว ปิดไปโลด สุกหลายบ่นี่ตัว คือขาลังเหรอวะ นี่ขาลัง เดี๋ยวรู้
เขาเกิดหายัง
ครับ เดินตามเขา นั่นแหละหิวความ บ่อยากไปไหน คือกิมบ่ กิมโครงไก่บ้าง
ไปสิ
ฮะ ดีหอยเนี่ย นี่ ต้องใส่อันนี้ บ่บ่ เพิ่มขึ้นหน่อยนึงไว้เด้
พาเมีย เข้าไปว่าซั่น เมียออกมาในบ้านว่าซั่น โอ้ ว่า แต่2 โมงเช้าถึง4 โมงครึ่ง
ในเวลา4 โมงแลง ผมเปียกผมยังว่าผมเป็นผม ทีม
เราแถบบ่ ไม่มีสักคือ
แม่นบ่นี่
บ่ สี่บ่
จันไม่อยู่
พอดีจ้ะ ไอ้ขอมา ขอมา กินน้ำบ่คอ
เอามาเคยกิน
ได้ห่อเขาอยู่เนาะ
มาเรียกเอา
มาดิห่อเขาเนาะ
นี่มาเรียกเอาเกือบ
เอาได้แล้วบ่อยู่นี่
ใหญ่ซะเอามาให้เลย สีใด
สีขาวนี่นะสีเก่ามัน ตั้งดาวบ่โอ้คือดีแต่ว่าขอบคุณครับ
ไม่อยากไม่อยากซื้อไม่อยากซื้อไม่อยากซื้อ
เอาแล้วแม่กินอะไร
จูเนียนบ่จูวานบ่โอ้ยจ้าสุดนะ
แย่งไอ้เหงือกเลย
ตำรวจไปอีก200
ฮะ
ค่าหมวกกันน็อกเลย
ซื้อใส่ซื้อมาใส่
มึงว่าจะตั้งถึงเปล่าลงรถได้เร็วเนาะ
บ่ได้ใส่หมวกไปติ
บอกใช่แล้วนี่
อยู่ใส่อยู่นี่
พร้อมแตะหมวกก็คือที่200ศพ
โอ้สามหมอ
โอ้หาหมอ
ตูดห้างหมดไหม เป็ดกลางเป็ดก็มีเลย
กันนะเป็ดก่อนกันนะ ขาพยาธิเนาะ นั่นอยู่บ่
บ่อยู่ดอก
มึงคือว่าไปอันยามบ่วงเอาหนูมาวิ่ง
อยู่ตามเลย
ฮะ
ตามเลย
เอาใส่ไปใส่สนะ สงสารแม่
ถือว่า
ไว้นี่ละมือเฮาว่าบ่ถือนี่ละมันถือ
คือถือว่าบ่ถือ
เอาคิดว่ามันบ่ถือเคยมันพยายามหลายมือบาดนี้จะไปมือต่อไป
เผ็ดอ่ะ
จัง
บ่ถือคือเขา บอก
ผู้
มือคนตกไกล
บ่มีสอนมามื้อนี้คือ
เข้า บ่มีครับ
เขาบ่มีติเอาคายเลยบ่นี่
โอเคแล้ว
เพิ่นว่าจูเนื้อจูเนื้อเนาะ
จำบ่มากดูเนี่ยมากจุ
จะจูอาอยู่ มันท่านมีโอกาส จูแตะเมียนน่ะ
ดูอ่ะเมื่อ
บ่ได้
แห้ว ไปซื้อเนื้อน่ะมันจุ
โอ้
มา
อืม
คุ้มยาสิ
อืม
สาวสาวก็จะจุยังไงสิ
ได้ไปต้องเขาอยู่อ่ะ
ไปเลยอ่ะ ไปแบงค์บอลที่แบบ ไอ้สีส่งออกว่า
เป็นยัง
ปวดกี่แรงรุนแรงเดี๋ยวแก้วแล้วมาหั่นมามัดหัวสูงบอกอัพดึงสีกเลย
จะไปยังไงอีกยังไงน่ะ
ปวดท้ายนะปวดแห้งบ่าย
ยังดักด้วยนี่ บ่มีดกับบ่มีอิ่มเลยบ่อยู่นี่ เดี๋ยวอิ่มนะยับดูนี่แล้วสิ
สองคนทางออกเพื่อต้องพุ่งระวัง3 เมตร
บอกแล้วมันก็ดี นี่แม่หอย
จำเขาไปพอยีตื่นแล้ว
นั่นเออ
เอ้ย
ยีตื่นเกี่ยวได้ไหมเฮ้ยแม่
เฮ้ยจะสร้าง
โอ้ยว่าปีงใส่ไก่
จะขาครับเด้อ
แม่ลูกหวงเว้ย
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
มันตะขาจริงดีๆได้คน มันน่าจะไปกูมันอีกบ่
บลู
ต้องไปกูมันบ่ไปกูมันมาแล้วบัด ท่านแล้วดอกมือเดียวบ่แล้ว แต่เก่านี่ หันไปสองมือ
มันหลาย
บ่หลายได้ไรกูกลัวนะมันหัวดีนะ
ว่าดีเลยใส่ว่าไปแล้วเจีย นี่หลายเจียหรอก
อืม
ว่าดีเลยเนาะ
อืม คนได้หัวดีบ่แม่นมันเด้ ไปเอาบ่หอยพร้อมบ่ต้องไปผู้เดียวไง ตำรวจไทยสิมาลงด่านมือนี่วะ
ตำรวจบ้าน
ตำรวจตามมอนตัว
อยู่หม่องตัวน้ำตาล อืม
เอาก็ดีแล้วก็แห้งไม้เขาได้ไหม
ก่อนมูเลยเหรอ
แต่เสาเลยดิ
โอ้ ในทางไปไว้เสียเงิน
ก็อยากว่าจะทางไปแล้ว
เขาไม่ออกมาเลยดิ
ก็อยาก ไปทางหนีแล้ว
อืม
เพี้ยนมันมาหายมันเพี้ยนมันก็จะเบานะ
อืม เอาใจดีสู้ติ มันจังบ่สู้ซ้ำติ
คือว่าจะว่ามีรอดเหรอความหมายเขายังเอาซะ
อืม ผู้แรกกำเนาะ หนาที่สิบอกเด้หนาที่สิบอกซื่อเด้
มันงวกหลังให้แล้วว่าจะบิดไปเหรอ
อืม
เสียหันหน้ามาพอดีเนาะโอ้ย
อืม
พวกนั้นก็อยู่เล่นหนึ่งนะค่ารถยนต์นะ
อืม ขารถไง
ว่าจะเถื่อนหนีเนาะ
กินแล้วก็มามันหันยิ้มมาหันเลย เดี๋ยว ตัวเอาอยู่หรอกว่ามันสั่นมันสั่น มันก็
มา
เดี๋ยวจะห่างคนอยู่เนี่ย
เนื้อไม่ค่อยสดเป็นไหนครับ เนื้อสดๆกล้ากินดิบอยู่ สุดยอด
เงินเฮาก็ได้มื้อนี้เด้เนาะแม่นบ่
มา
จักหน่อยบ่
เรียกเลย
เนาะ มันเขาบ่ทราบก่อนแต่เขาเอื้อน ทราบผู้แก่กะ เพราะว่ายามนี้บ่มีกะแก่
สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แซ่บ
จุเนื้อครับจุเนื้อ
ๆไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไม่อยาก